สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจแม่มณี Digital Agency จำกัดนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับพอดแคสต์ อี พี ที่สาม ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ดี เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกท่านนะคะ สำหรับพอดแคสต์ อี พี ที่สามนะคะ สิ่งที่เราจะหยิบยกนำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะเป็นคำถามที่แม่มณีเนี่ยได้รับมาจากลูกค้าของเราเอง ในช่วงเทศกาลหยุดยาวต่อเนื่องแบบนี้ เราควรหยุดทำการตลาดออนไลน์หรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนั่นคือเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภค ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ย เราจะแบ่งพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยออกเป็นทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจะเป็นคนที่เดินทางเพื่อท่องเที่ยวและพักผ่อน รูปแบบที่สอง ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ทำอะไรเลย ต้องการให้วันหยุดยาวเป็นช่วงแห่งการพักผ่อน นะคะ ไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัด ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำอะไร อยู่บ้านอาจจะดูซีรีส์ นอนพักผ่อน หาอะไรรับประทานกับครอบครัวที่บ้านนะคะ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ยังคงทำงานปกติ บริษัทอาจจะไม่ได้มีวันหยุดยาว อาจจะให้พนักงานหยุดหลังจากเทศกาลนะคะ ก็จะมีบางอาชีพที่ยังจะต้องทำงานอยู่ตามปกติ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสามรูปแบบมีโอกาส แม่มณีใช้คำนี้นะคะ มีโอกาส ซึ่งสิ่งที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่แม่มณีเนี่ยได้ลงมือทำแล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆ ตั้งแต่สมัยเราทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดคลินิกศัลยกรรมความงาม รวมทั้งบางส่วนของความรับผิดชอบในส่วนของการทำงานในปัจจุบันกับบริษัทแม่มณี Digital Agency กับลูกค้าคลินิกศัลยกรรมและคลินิกเสริมความงามของเรานะคะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ ต้องบอกเลยว่า เราไม่เคยหยุดทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดที่มีวันหยุดต่อเนื่องกี่วันก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราทำงานหนักมากขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะหยุดยาว ทีมการตลาดของเราจะทำงานหนักมากค่ะ เพื่อเตรียมพร้อม เตรียมรับมือ กับในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาว ซึ่งวันนี้แม่มณีจะหยิบมาเล่าให้คุณฟัง คุณรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จ แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่เคยหยุดเลยนะ ในเรื่องของการทำโฆษณาออนไลน์ โฆษณาจะต้องรันต่อเนื่อง ลูกค้าที่ประสบความสำเร็จของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ แม่มณีจะบอกคุณว่าโดยปกติแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการวางงบประมาณ ในเรื่องของการวางกลยุทธ์สำหรับช่วงเทศกาลวันหยุดยาวต่อเนื่อง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำคือเราจะทำงานล่วงหน้า อย่างน้อยที่สุด หนึ่งถึงสอง เดือนล่วงหน้า เพื่ออะไร เพื่อที่จะโฟกัสกลุ่มที่อยากศัลยกรรม อยากทำหน้า อยากเสริมความงามในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว เราโฟกัสคนกลุ่มนี้ค่ะ เพราะนั้นเราจะไม่ได้มาทำงานล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะหยุดยาว แต่เราจะเตรียมความพร้อมตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่ออัดเคสเนี่ย ลงในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาว อันนี้คุณต้องมองในเรื่องของความเป็นจริง ของคลินิกคุณด้วยนะคะ เพราะบางที่เนี่ยไม่ได้เปิดให้ใช้บริการได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นคุณต้อง อ่า พิจารณาจากความเป็นจริงจากเรื่องของนโยบายของคลินิกคุณด้วยเนาะ อันนี้เราไม่ได้ชี้นำแต่เราหยิบมาเล่าให้คุณฟัง แผนแรกเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้ว เราจะทำงานล่วงหน้าเนี่ย หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่ออัดเคสลงในช่วงของเทศกาลวันหยุด ในหนึ่งวันสามารถรับได้กี่เคส เราจะนำเคสพวกนั้นเนี่ยมาลง ในเรื่องของยอดขายมันก็จะมีเข้ามาต่อเนื่อง ไม่ได้ stop ไปเลย ไม่ได้หยุดไปเลยในช่วงที่ หลายๆคลินิกเนี่ยหยุดให้บริการ โอเค อาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่สะดวก ยังไม่พร้อม ขอจองไว้ก่อน แล้วค่อยมาทำ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อดีที่เสริมขึ้นมาคือ เมื่อคลินิกเปิดให้บริการ เขาก็จะมีลูกค้าที่เข้ามารับบริการทันที ทำให้คลินิกเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แต่สำหรับคลินิกที่หยุด อ่ะ ก็มาเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ หลังจากเปิดให้บริการตามปกติ แผนที่สองของเราคือแผนการกระตุ้นยอดจอง ในช่วงวันหยุด สิ่งที่เราเตรียมไม่ใช่แค่โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นคือเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องทำ ทำยังไงก็ได้ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ลูกค้ายอมควักเงินในกระเป๋า เพื่อได้รับสิทธิพิเศษ เพื่อได้รับ ความพิเศษที่มากกว่าในช่วงเวลาปกติ เพราะถ้าคุณสังเกตเนี่ยด้วยพฤติกรรมบางคนเนี่ยมีแผนที่จะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือเตรียมพร้อมในเรื่องของการเงิน เก็บเงิน ไม่ยอมจ่าย ถ้าจ่ายก็จะใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ เพื่อเก็บเงินนำไปใช้ในช่วงเทศกาลที่เขาเดินทางไปท่องเที่ยวหรือกลับบ้านต่างจังหวัด แล้วเราจะทำยังไงเพื่อคนเหล่านี้จ่าย มันถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องงัดโปรโมชั่นออกมาใช้ งัดทุกอย่างที่ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายในช่วงเวลานี้เท่านั้น ซึ่งสิ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ หนึ่งตัวอย่างนั่นคือเรื่องของแคมเปญจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้น สำหรับแคมเปญจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้น ความหมายของมันก็คือไม่ว่าลูกค้าจะจ่ายมาเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะได้รับไปเท่ากับมูลค่าที่ลูกค้าจ่าย แต่ในรูปแบบของวงเงิน ซึ่งลูกค้าสามารถนำวงเงินนั้นมาใช้ในการซื้อสินค้าหรือบริการในครั้งต่อไป ถ้าคุณจะทำแคมเปญนี้คุณต้องไปศึกษาในเรื่องของต้นทุนคุณให้ดีนะคะ ว่าคุณสามารถทำจริงๆ ทำแล้วไม่เจ็บตัวหรือเปล่า แต่นี่คือสิ่งที่เราทำแล้ว success มาก ลูกค้ายอมจ่าย เพราะเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายนะคะ อย่างที่สองถัดมาที่เราทำคือ การเตรียมพร้อมในเรื่องของบุคลากร นั่นคือแอดมิน น้องๆระดับปฏิบัติการอยากพักผ่อนในช่วงวันหยุด ถูกต้องไหมคะ เขาอยากหยุดเนาะ เขาอยากพักผ่อน เขาอาจจะมี plan ในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการพักผ่อนกับครอบครัว แต่เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาทำงานในช่วงนี้เขาจะได้มากกว่า ก็จะเป็นเรื่องการตั้งค่าคอมมิชชั่นและค่า incentive วางเป้าให้เลยต่อวัน ถ้าน้องสามารถปิดยอดจองได้เท่าไหร่ เราจะจ่ายผลตอบแทนให้กับน้องเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเด็กรู้สึกว่าเขาได้ เขาก็จะมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท แต่สำหรับคลินิกไหนที่ไม่พร้อม ในส่วนของผู้บริหาร คุณหมอยังเป็นคนตอบ inbox เองนะคะ เจ้าของคลินิกยังเป็นคนตอบ inbox เอง อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้อีกทีนึงนะคะ แต่สำหรับคลินิกไหนที่มีบุคลากรที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ย การทำการตลาดออนไลน์ ลูกค้าจะต้องติดต่อคุณได้ ในช่วงเวลาที่เขาสะดวก ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณสะดวก เพราะฉะนั้นเราจะคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าจะทักมากี่โมง คุณจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของบุคลากรที่รับผิดชอบในตำแหน่งนี้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แม่มณีบอกคุณเลยว่า ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเป็นแอดมิน คุณลองคิดดูว่าการขายสินค้าหรือบริการออนไลน์เป็นการขายที่ไม่ได้เจอลูกค้า พนักงานจะต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการให้คำแนะนำ โดยเฉพาะกับบริการที่เรากำลังขายอยู่ นั่นคือบริการที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่น ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการคุณได้ เขาจะต้องมีความไว้วางใจ ซึ่งแอดมินจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบ ที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญ แต่ด้วยประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา แม่มณีเรามีโอกาสดูแลน้องในส่วนของน้องๆแอดมินที่ให้บริการตอบคำถามให้คำแนะนำและปิดการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าน้องที่สามารถทำงานได้ดี สามารถปิดการขายได้ดี เขาจะต้องมี skill ระดับไหนในการให้คำแนะนำและปิดการขาย ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ นั่นคือทั้งหมดที่แม่มณีนำมาแบ่งปัน ส่วนในเรื่องของการจะหยุดหรือไม่หยุด การทำการตลาดออนไลน์ก็จะเป็นในเรื่องของทางผู้บริหารลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น คือโอเค อาจจะอยากให้พนักงานได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เพื่อมาเตรียมพร้อม เตรียมลุยหลังจากที่เราเปิดให้บริการแล้วสำหรับลูกค้าเราเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดขายเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ในช่วงวันหยุดในเทศกาลหยุดยาวเท่านั้นที่ลูกค้าเราไม่เคยหยุดในการทำการตลาดออนไลน์เลย แต่รวมไปถึงในช่วงของวิกฤตโควิดที่ผ่านมา เราจะเห็นได้เลยว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยที่ทางภาครัฐเนี่ยมีคำสั่งให้คลินิกเสริมความงามเนี่ยหยุดให้บริการ คุณรู้ไหมว่าลูกค้าของเราที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยหยุดทำการตลาดออนไลน์ เขาไม่เคยหยุดทำคอนเทนต์ เขาไม่เคยหยุดยิงโฆษณา Facebook ไม่เคยหยุดยิงโฆษณา Google Ads แล้วท้ายที่สุดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขาประสบความสำเร็จ บริษัทเติบโตในเรื่องของยอดขายสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ในวิกฤตมีโอกาสอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นมันหรือเปล่า อย่างตัวแม่มณีเองเนี่ย เราทำงานในช่วงของวิกฤตโควิดมาเนี่ย โอ้ ตั้งแต่วิกฤตโควิดรอบแรกเลยค่ะ จนถึงปัจจุบัน เราผ่านทุกช่วงเวลาของการลงโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฆษณา Facebook เอง โฆษณา Google Ad เอง เราจะเห็นการแข่งขันในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของผลลัพธ์ มันมียอดขาย มันสามารถสร้างรายได้ ในช่วงเวลาที่หลายๆคลินิกหยุดทุกอย่าง หยุดทำการตลาดออนไลน์ แต่คลินิกลูกค้าเราไม่หยุด สิ่งที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่คลินิกสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ ยอดขายทะลุเป้า เพราะเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการนับหนึ่งใหม่ไง เขาข้ามไปอีก step ละ วันที่คลินิกพร้อมให้บริการลูกค้าก็พร้อมที่จะเข้ามารับบริการ เพราะฉะนั้นคุณลองปรับใช้ดูค่ะ กับช่วงเทศกาลเนี่ย วันหยุดยาวเนี่ย ลองพิจารณาดูว่าคุณจะยังทำการตลาดออนไลน์หรือเปล่า เราตอบแทนคุณไม่ได้ คุณจะต้องตัดสินใจ และขอให้คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ แม่มณีขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ